ไขมันไม่มีขั้ว ไม่ละลายน้ำ และไม่เป็นโพลิเมอร์ ไขมันอิ่มตัวคือมีพันธะระหว่างคาร์บอนเป็นพันธะเดี่ยว เช่น กรดสเตียริก มีไฮโดรเจนจับคาร์บอนแน่น ทำให้ไม่รับไฮโดรเจนเข้าไปในโมเลกุลอีก จุดหลอมเหลวสูงกว่ากรดไขมันไม่อิ่มตัว กรดไขมันไม่อิ่มตัวคือมีพันธะที่ต่อระหว่างคาร์บอนอย่างน้อยหนึ่งตำแหน่งเป็นพันธะคู่ จุดหลอมเหลวต่ำ มักเป็นของเหลวที่อุณหภูมิห้อง เช่น กรดโอเลอิก กรดไลโนเลนิก กรดไลโนเลอิก กรดอะราคิไนลิก